สวัสดีเพื่อนๆชาวจินถิงซานทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อกันในนิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ สองร้อยสามสิบสอง ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคารสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนและ support เราก็สามารถ donate ได้ที่ เบอร์ด้าน ที่ปรากฏขึ้นอยู่บนจอภาพเลยเนาะโอเคครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า หลังจากที่ยูเฉิงไฮและในส่วนของศิษย์ลำดับที่เจ็ดอย่างซือวู่ยานนะครับได้เอาตัวรอดจาก การผนึกกักขังและการไล่ตามของรูโจปรมาจารย์จอมมหาวายร้ายมาได้บัดนี้ยูเฉิงไฮนั้นนะครับมองไปที่ผนึกมนตราอีกครั้งพลังตัวหนังสือนะครับอักษรที่สลักคำว่าผนึกมันเป็นอะไรที่มีขนาดใหญ่สะดุดตาเป็นอย่างมากเฮ้อไม่ต้องเป็นห่วงไปศิษย์น้องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นข้าก็จะหาวิธีการช่วยเจ้าในส่วนของเรื่องนี้เองใช่แล้วครับยูเฉิงไห่นั้นรอดมาได้เพราะว่าในส่วนของซือวู่ยาเขาได้เป็นตัวตายตัวแทนนะครับเป็นตัวรอการกงผนึกกักขังของพระเอกแทนนั่นเอง มิเช่นนั้นแล้วบอกได้เลยว่าคนที่จะโดนผนึกพลังคงจะต้องเป็นยูเฉิงไห่อย่างแน่นอน เฮ้อในช่วงเวลาแบบนี้มันไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วแหละศิษย์พี่ว่าข้านั้นจะมีพลังวรยุทธ์หรือไม่สีหน้าของซือวู่ยานะครับได้ยิ้มออกมาอย่างมั่นใจตัวเขานั้นไม่ได้รังเกียจหรือหวาดหวั่นอะไรนะครับถึงแม้ว่าตัวเองจะถูกพลัง จะถูกผนึกพลังวรยุทธ์ไว้แบบนี้อย่างที่ลู่โจของเราเคยกล่าวไว้นะครับถ้าคนทั่วไปนั้นไร้ซึ่งวรยุทธ์อาจจะทำอะไรไม่ได้แต่แต่กับศิษย์ลำดับที่เจ็ดซือวูยาคนนี้นั้นเขาตัวคนเดียวนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงและจัดการกับคนนับหมื่นนับพันได้โดยไม่ต้องใช้พลังวรยุทธ์แม้แต่นิดเดียวอยู่เฉิงไห่ได้พยักหน้าก่อนที่จะตอบกลับมา ไม่น่าแปลกใจเลยนะที่เจ้านั้นสามารถควบคุมสำนักแห่งความมืดได้ เจ้านั้นช่างใจกว้างเสียเหลือเกินศิษย์น้องของข้า ท่านพี่ท่านนั้นก็ยกยอข้าเกินไปแล้วเอาล่ะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เจ้านะถูกผนึกกักขังและถูกพลังมนตรานี้เพราะตัวข้าข้าจะส่งคนไปยังสำนักเซียนสวรรค์ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องได้ข้าเชื่อว่าเจ้าจะต้องรับมือกับสำนักแห่งความมืดได้แม้ว่าไร้ซึ่งพลังวรยุทธ์ก็ตามอยู่เฉิงไห่ก็หาคนนะครับเพื่อที่จะช่วยปลดผนึกมนตราให้กับศิษย์ลำดับที่เจ็ดอย่างซือวู่หยาแล้วที่แห่งนั้นนั่นก็คือสำนักเซียนสวรรค์นั่นเองท้ายที่สุดแล้วนะครับซือวู่ยานั้นมีวรยุทธ์ ท้ายที่สุดแล้วนะครับการที่ซือวูหยามีพลังวายุทธก็จะเป็นอะไรที่ปลอดภัยกับตัวเขาใครจะไปรู้กันเล่าว่าสมุนทั้งหมดของสำนักแห่งความมืดนั้นจะภักดีกับตัวเขาไหมในอนาคต เฮ้อเอาล่ะพวกเรากลับไปที่หุบเขาผิงตูกันก่อนเถอะตอนนี้ข้าหวังว่าได้พึ่งพาท่านเหลวศิษย์พี่ใหญ่ณห้องโถงนะครับของจินถิงซานปราบได้ตัดมาหัววูเต๋าเลงลัวฟาลี่เทียนและเหล่าสาวกนะครับต่างก็มองไปที่ลู่โจในขณะที่เขาใช้ความคิดอยู่ทุกคนสงสัยว่าพระเอกคิดอะไรอยู่กันแน่ในตอนนั้นเองพระเอกมองไปที่แต้มบุญนะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ แต้มบุญลู่โจได้ซื้อการ์ดพลังสายฟ้านะครับก่อนหน้านี้มาสี่ใบ ก่อนหน้านี้นั้นนะครับ ตัวเขาก็ไม่ได้ใช้งานอะไรไปตัวเขาได้รับแต้มบุญหลังจากที่จัดการกับม่อฉีได้ตัวเขาจึงตัดสินใจที่จะเอาแต้มบุญที่ได้มาในครั้งนี้นะครับเสี่ยงจับฉลากนำโชคดูลู่โจได้โบกแขนเสื้อของตัวเองในตอนนั้นเองเมนูก็ได้หายไปจากสายตาของเขาตัวเขากำลังคิดถึงยู่เฉิงไห่นะครับหลังจากที่คิดแบบนั้นตัวเขาก็ตะโกนออกมา เจ้านั่นจะหนีไปได้ยังไงกันตัวเขาคิดเรื่องนี้มาโดยตลอดการเดินทางนะครับเขาพยายามคิดแล้วคิดอีกเนื่องจากพระเอกของเราไม่รู้เนาะว่าจริงๆแล้วยู่เฉิงไห่ไม่ใช่คนที่โดนการ์ดผนึกมนตรานะครับแต่เป็นสือวูหยาที่มารับการโจมตีนั้นแทนนั่นเอง วัววูเต๋านะครับมองไปที่ลู่โจก่อนที่จะคารวะและพูดขึ้นท่านปรมาจารย์กีไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ไป เท่าที่ข้ารู้นั้นสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พังไม่ว่ายังไงคนเรานั้นก็ย่อมทำพลาดกันได้วัววูเต๋าที่ดูมืออาดูเหมือนจะพยายามปลอบลู่โจนะครับ ตัวเขานั้นหลงคิดว่าลู่โจแก่ตัวมากแล้วการจะเสียท่าให้กับคนรุ่นใหม่ที่ยังหนุ่มแน่นนั้นไม่ใช่อะไรที่น่าอับอายเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับการปลอบนี้กลับทำให้ลู่โจนั้นรู้สึกรำคาญมากกว่าวัววูเต๋าได้หยุดพูดทันทีนะครับเมื่อลู่โจหันมาที่เขาตัวเขาได้หยุดคิดชั่วครู่หนึ่งก่อนจะพูดออกมาข้าได้ยินมาว่ายู่เฉิงไห่นั้นถูกพลังผนึกของท่านไปเขานั้นจะต้องหาทางทำลายผนึกแน่มีเพียงแค่สองทางในโลกนี้เท่านั้นใช่แล้วทางแรกก็คือการหาพลังที่แท้จริงการหาพลังที่ทรงพลังยิ่งกว่าพลังผนึกมนตราที่สำนักเซียนสวรรค์นั้นมีผู้ฝึกยุทธมากมายที่เชี่ยวชาญการใช้พลังและการแก้เคล็ดผนึกมนตราหรือทางที่สองเขาจะต้องมาที่จินจิงซานแห่งนี้ตวนมูเซิงพยักหน้าเห็นด้วยนะครับผู้อาวุโสหัวพูดมีเหตุผลท่านอาจารย์เรารีบไขว่คว้าโอกาสนี้จัดการกับพวกสำนักเซียนสวรรค์เลยเถอะคนอื่นๆได้แต่ต้องมองอาจ้องมองไปที่ต้วนมู่เซิงสำนักเซียนสวรรค์นะครับไม่เหมือนสำนักแห่งความบริสุทธิ์ ที่นั่นนั้นอาจจะไม่ได้มียอดฝีมือมากมายอะไรนักแต่อย่าลืมล่ะสำนักเซียนสวรรค์นั้นมีผู้เชี่ยวชาญในการใช้พลังผนึกมนตรารวมไปถึงเคล็ดวิชา เคล็ดวิชาค่ายกลต่างๆนะครับบาเรียมารพลังไม่มีใครกล้ารบหลู่สำนักเซียนสวรรค์นะครับเมื่ออยู่ในดินแดนอาณาเขตของพวกเขาบอกได้เลยว่าไม่ควรประมาทเป็นอย่างยิ่งการไปที่นั่นไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายเลงลัวและฟานรีเทียนนั้นต่างก็รู้จุดยืนของตัวเองดีพวกเขาทั้งสองนะครับจะรั้งทุกครั้ง เอาไว้ก็ไม่ใช่เรื่องดีแน่ ผู้ฝึกยุทธอย่างฮั่ววู่เตา สามารถฝึกฝนเคล็ดวิชาแห่งการป้องกันได้อย่างสมบูรณ์แบบ การที่จะอยู่ที่นี่พร้อมกับพลังป้องกันของฮั่ววู่เตานั้นคงเป็นอะไรที่ดีกว่ามาก ลู่โจได้ส่ายหัว เฮ้อ สำนักเซียนสวรรค์นั้นไม่อาจที่จะคลายผนึกมนตรานั้นได้แน่ เจ้าศิษย์ทรยศคนนั้นไม่มีที่ให้ไป เจ้านั่นจะต้องกลับมาที่นี่ในสักวันเอง ขอรับศิษย์เข้าใจแล้ว ตวนมูซึงพูดขึ้นนะครับ ลู่โจถามออกมาอีกครั้ง ฟานสง ฟานสงเป็นยังไงบ้าง เออ อาการบาดเจ็บของเขาทรงตัวและดีขึ้นหลังจากออกมาจากป่า เออ ศิษย์คิดว่าเขาต้องหายดีแน่หากพักผ่อนเพียงพอ ดี งั้นเหรอ ในฝั่งของฟาลี่เทียนเองก็คารวะลู่โจเองนะครับ ขอขอบคุณมากท่านปรมาจารย์ เรื่องในครั้งนี้นะครับทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งคู่นั้นดูดียิ่งขึ้น เลงลัวก็ได้พูดออกมาเช่นกัน ข้าอยากรู้จริงๆ เจ้ามีความสัมพันธ์อะไรกับฟานสงกันแน่ ฟานสงที่อายุไม่เกิน สี่สิบ ปีนะครับ ในโลกของผู้ฝึกยุทธเขาก็เพียงเพียงแค่ชายวัยกลางคนเท่านั้น ส่วนฟานลี่เทียนและเลงลัวนั้นต่างก็มายุคสมัยมาจากยุคสมัยเดียวกัน ฟานลี่เทียนนั้นได้ออกจากสำนักบริสุทธิ์เมื่อหลายร้อยปีก่อน ไม่ว่ายังไง เขานั้นก็ดูแก่เกินกว่าที่จะเป็นปู่ของฟานสงได้ ฟานลี่เทียนได้ตามกลับ เฮ้อ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันล่ะ เล่งลัว ก็นั่นสินะครับ นี่เราดูมาจนถึงขนาดนี้นะครับ จนฟานลี่เทียนเนี่ยมันเข้ามาเป็น ผู้อาวุโสของจินจิงซานบัดนี้เราก็ยังไม่รู้เลยเนาะว่าแท้ที่จริงแล้วมันเป็นพ่อลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นโหลนหรือว่าไอ้ฟานสงเนี่ยมันเป็นอะไรกันแน่นะครับ หรือว่าเป็นลือเดี๋ยวเราก็น่าจะได้ดูกันในอนาคตเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเผื่อใครสงสัยนะครับว่าลือคืออะไรก็มันจะมีนะครับต่อจากลูกนะครับก็จะเป็นหลานหลานต่อจากหลานก็จะเป็นเหลนนะครับ จริงๆในคำว่าหลนเนี่ยมันไม่มีเนาะต่อจากนั่นแหละครับลูกหลานเหลนก็จะเป็นลือเนาะ โอเคครับไปเข้าที่เนื้อหากันต่อฟานลีเทียนนะครับหลังจากถามไปที่เล่งลั่ว แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเจ้ากันในตอนนั้นเองนะครับลู่โจก็ได้บุกแขนห้ามขึ้น ทว่าอย่างไรก็ตามจู่ๆกล่องผ้าสีดำนะครับก็ได้ลอยออกมานะครับตกอยู่ที่หน้าของฟานลี่เทียนเอาล่ะข้าเป็นคนรักษาคำพูดเสมอรับมันไปซะเมื่อฟานลี่เทียนนะครับเห็นเช่นนั้นเขาก็รับกล่องสีดำไปมือของเขาสั่นจนเห็นได้ชัดตัวเขารีบทำการจัวอี้นะครับคารวะลู่โจแม้ว่าจะไม่ได้พูดอะไรนะครับแต่จากสีหน้าท่าทางนั้นเห็นได้ชัดว่าเขานั้นรู้สึก รู้สึก อ่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับและรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าตัวเขาจะมีโอกาสร่วงรู้นะครับที่อยู่ของดอกแมกโนเลียแต่ดอกแมกโนเลียสีดำแต่ถึงแบบนั้นเขาก็ไร้ซึ่งความสามารถนะครับที่จะเด็ดเอาหรือนำดอกแมกโนเลียสีดำมาได้การขึ้นมาอย่างรถม้า ไปที่สวงสวรรค์นั้นคงจะให้การขึ้นรถม้าไปยังสวรรค์นั้นยังง่ายเสียกว่าการนำ ในส่วนโอ้ยรถเสียงดัง การขึ้นรถม้านะครับไปสวงสวรรค์นั้นยังง่ายเสียกว่าการตามหาดอกไม้ชนิดนี้โดยไม่มีพลังวรยุทธ์เสียอีกนั่นคือสิ่งที่ฟานลี่เทียนรับรู้ดีเหล่งลัวเห็นแบบนั้นนะครับเขาก็มีความรู้สึกตื่นเต้น เขานั้นนะครับ รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหล่งลัวได้พูดขึ้นเฮ้อด้วยสานะและตัวตนที่เจ้ามีการที่เจ้านั้นจะขอให้เจ้าสำนักแห่งความบริสุทธิ์หาดอกแมกโนเลียสีดำมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลยแต่แต่ฟานลี่เทียนกับสายหัวเล่งลัวถ้าหากมอลี่นั้น ผนึกทำลายพลังวรยุทธ์ของเจ้าไปนางจะมอบดอกแมกโนเลียสีดำให้กับเจ้าไหมล่ะเล่งลัวได้แต่เงียบนะครับคนอื่นๆเองก็เงียบเช่นกันเอาสรุปหรือว่าฟานลี่เทียนนี้โดนในส่วนของมอลี่เป็นคนทำลายวรยุทธ์งั้นเหรอครับ ฟาลี่เทียนได้แต่คารวะลู่โจอีกครั้งข้าน้อยขอตัวก่อนเล่งลัวเองก็คารวะเช่นกันนะครับตัวเขาเองก็ขอตัวกลับไปซะลู่โจได้โบกแขนขึ้นนะครับผู้อาวุโสทั้งสองก็ได้ ออกจากห้องนะครับเนื่องจากคนทั้งสองนี้นั้นยังต้องใช้เวลาอีกนานเนาะกว่าจะฟื้นคืนพลังวรยุทธ์ที่เคยมีให้กลับมาถึงจุดสูงสุดอีกครั้งในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายกับจินถิงสางนะหลังจากทั้งสองได้จากไปลู่โจก็ได้พูดขึ้นเอาล่ะมีข่าวอะไรเกี่ยวกับหมิงซื่ออินไหม เออท่านอาจารย์เห็นจีสิบน้องสี่นั้นจะทำงานหนักเกินไปเจ้านั้นได้ออกไปเที่ยวเล่นเป็นเวลานานแล้วแต่ยังไม่กลับมาลู่โจเริ่มพบว่าเรื่องนี้แปลกนะครับตัวเขายังไม่ได้รับการแจ้งเตือนในระบบเกี่ยวกับหมิงซื่ออินเลยเขาไม่ได้กังวลว่าหมิงซื่ออินจะมีปัญหาด้วยตัวเขานั้นนะครับเชื่อว่าหมิงซื่ออินจะต้องเอาตัวรอดมาได้เป็นแน่แท้ ในตอนนั้นเองโจจีเฟิงก็ได้เดินเข้ามานะครับด้วยสีหน้าที่แปลกประหลาดหืมมีอะไรเกิดอะไรขึ้นกันลู่โจรีบถามในทันทีเออ หัวหัวยู่จิงหัวยู่จิงนางกลับมาแล้วขอรับสีหน้าของโจจี้เฟิงนั้นเคร่งเครียดตัวเขาได้หยุดพูดไปชั่วขณะหนึ่งนะครับก่อนจะพูดออกมาอีกครั้งนางนางนั้นกลับมาพร้อมกับหัวของยี่เฉิงซีแห่งสำนักดาบสวรรค์ขอรับหืมอะไรนะทุกคนต่างก็ตกตะลึงนะครับหัวยู่จิงนี้นั้นเอาละสิครับพระเอกจะยอมรับเข้าเป็นพวกหรือไม่ก็ดูสิครับนางพิสูจน์ตัวเองขนาดนี้แล้วก็ให้นางเข้ามาเถอะนะครับ อดีตอ่าไม่ใช่อดีตสิหนึ่งในสามเทพมือธนูแห่งอาณาจักรยังไงก็ไม่ใช่คนไร้ฝีมือเสียทีเดียวเนาะพระเอกของเราไม่รู้ว่าจะใจแข็งไปไหนยังไงก็มาหาคำตอบในตอนหน้าเนาะว่า พระเอกของเราจะยอมรับด้วยการกระทำนี้ของอ่าหัวยู่จิงที่แสดงให้เห็นแล้วว่าตนเองนั้นภักดีและอยากเข้าร่วมจินถิงซานมากแค่ไหน โอเคครับสวัสดีครับ